สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผม Dr.Raiman Boonthom มาดูมารีวิวเกี่ยวกับ ศูนย์การเรียนรู้แล้วก็เป็นซัพพลายเออร์ใหญ่ของ โรงพยาบาล อะไรนะครับ อภัยภูเบศรนะครับเป็นแหล่ง ส่งวัตถุดิบที่ยิ่งใหญ่ เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศนะครับที่นี่คือบ้านไร่สมุนไพร ของคุณประยง บริษัทประยงบ้านไร่สมุนไพรจำกัดเดี๋ยวจะเข้าไปคุยกับ เจ้าของกิจการนี้ครับว่าความเป็นมาของบ้านไร่สมุนไพรเป็นยังไงบ้างใน สวัสดีครับคุณประยงครับสวัสดีครับนี่ครับ
ครับ
CEO ใหญ่ของบ้านไร่สมุนไพร
ครับครับสวัสดีครับ
โอ้ห้องทำไมกล้องวงจรปิดเต็มไปหมดนะครับ แล้วนี่คือ signature ของ อำเภอนาดูนมหาสารคามคือพระธาตุนาดูนเนาะ
ใช่ถูกต้อง
ขอคุยกับคุณประยงสักพักนะครับคุณประยงทำธุรกิจนี้มากี่ปีแล้วครับ
ปีหน้า เมษาหน้าก็จะ22 ปีนะครับ
โอ้ก็ถือว่าคร่ำหวอดในวงการพอสมควร
เริ่มต้นกับ โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรเลยครับ ไม่ได้ส่งที่อื่นเลยครับเป็นหลัก
เป็นหลักตั้งแต่เริ่มรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์มาก็คือเรื่องนี้ทำจนเป็นอาชีพ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปีหนึ่งมีออเดอร์กันประมาณเท่าไหร่ครับ
ออเดอร์คือ2 ปีอะทำ2 ปีครั้งหนึ่งคืออย่างปีนี้หก หก 64 65ก็ตกปีละ10 ล้านเศษ
10 ล้านเศษ
แต่ว่ามันปัญหามันอยู่เรื่องคือ เราต้องหาทุนสำรองไว้เยอะๆเพราะ
ไว้หมุนเวียน
เป็นไว้หมุนเวียนเพื่อ
สรรหา
สรรหา
วัตถุดิบ
วัตถุดิบจากเครือข่ายสำหรับทั่วประเทศหลักๆอยู่ที่เชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ภาคอีสาน แล้วก็ภาคกลางสองสามจังหวัด
เห็นคลิปคุณก่อนๆเห็นคนไปถ่ายรีวิวว่าคุณไปปลูกอะไรนะใบบัวบกหรืออะไรที่กาฬสินธุ์น่ะ
ใบบอกที่ไร่ชนิธิดา
ไร่ชนิดธิดา
ไร่ชนิธิดา
โอเค
ที่กาฬสินธุ์9 ไร่ครับเป็นใบบัวบกครับ
9 ไร่ อันนี้ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยเนาะเพราะเขายินดีมาร่วมหุ้นร่วมทุนกับเราคงจะเห็นอนาคตสดใส
ก็ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โดยเฉพาะทุกวันนี้ไอ้เรื่องโควิดที่เจออะไรฟ้าทลายโจรเข้าไปนี่คุณประยงก็ธุรกิจก็ดีขึ้นมาเยอะเลยดิ
โอ้ เริ่มดีขึ้นเขาล้มเราก็เกือบล้มเหมือนเขาแต่ฟ้าทลายโจรได้มาช่วยเขาอยู่
นะ มาช่วย
ครับ
เอาให้มันแล้ว
ก็เลย ถ้าท่านหมวดสุรัตน์เชิญนิดนึง
โอ้คุณสุรัตน์อ๋อวันนี้มีอาคันตุกะท่านหนึ่งครับสวัสดีครับคุณสุรัตน์ครับสวัสดีครับโอ้นี่ก็เป็นเพื่อนรักอีกคนหนึ่งเนาะ
ก็ได้เป็น ที่ปรึกษา
ที่ปรึกษาคอยดูแลสุขทุกดิบนะครับรูปหล่อน่ารักนิสัยดี
ทุกสุขดิบทุกเรื่อง ครับอยู่ประจำสภ.อำเภอนาดูน
ครับเราก็ขอ พอเราพอทราบธุรกิจคร่าวๆผมก็อยากเห็นว่าโกดังที่นี่แบบเยอะใหญ่มากทั้งห้องอบทั้งห้องเก็บไปเราไปดูกัน
เรื่องครับ ครับ ก็อย่าง ฟ้าทลายโจรสต็อกตอนนี้มี25 ตัน
25 ตัน
ตันละ
โอ้
หลักสองขึ้นครับ200ขึ้น
โอ้โห
ครับ
อันนี้คืออะไรครับนี่
อันนี้คือฟ้าทลายโจรครับเตรียมส่ง
ฟ้าทลายโจรอย่างเดียวใช่ไหมนี่
ครับใช่ครับทั้งอย่างเดียว
นี่ก็พร้อมจะส่งเมื่อไหร่ครับเนี่ยฟ้าทลายโจรตัวนี้
นัดส่งวันที่28เดือนนี้ครับมิถุนายนนี้ครับ
28 มิถุนายนนี่
ได้ครับ
ใกล้วันเกิดผมนี่
ต้องใส่
โอ้สงสัยมีเงินหลายล้านว่ะ 28 มิถุนายนนี่
ครับ ครับ
เมื่อกี้ฟ้าทลายโจรแล้วนี่ล่ะ
อันนี้ก็ฟ้าทลายโจรอีกตัวนึง
ฟ้าทลายโจรกับ
มะระขี้นกครับ
มะระขี้นกมะระขี้นกนี่เขาซื้อขายกันแพงไหม
อ๋อ ก็500ขึ้นครับต่อกิโลกรัม
ต่อกิโลกรัม
ครับ500ขึ้น
ทีนี้เราออเดอร์ปีหนึ่งประมาณสัก
ออเดอร์ปีหนึ่งปีละ6 ตัน2 ปีก็12 ตัน
12 ตัน
12 ตันแห้งนะ
ครับนี่ครับโกดังใหญ่นะครับ
แต่ก็ ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของโกดัง
อันนี้ก็ 12 ตันแห้งก็เป็นเงินต้องเกือบ7 ล้าน2 ปี
โอ้โห
ครับ
ก็
มันใช่ตอนนี้คือต้นทุนมันสูงขึ้นกำไรก็ลดลงไป
ครับ
ก็ น่าจะ เขารู้กันดีอยู่เนาะครับน้ำมันก็แพง ขนส่งเศรษฐกิจตอนนี้
เศรษฐกิจ
เราขายราคาเท่าเดิมแต่กำไรเราได้น้อยลงไปอีก
และ โอเคไม่เป็นไรก็ยังมีธุรกิจที่พอพยุง
ครับ
ธุรกิจอยู่ได้นะครับแล้วอยากไปเห็นโรงอบเห็นว่ามีโรงอบที่ใหญ่ๆ
ก็จะเป็นนี่เตาอบ อันนี้คือถอดประกอบได้
ถอดประกอบอย่างเราไปอบกับพื้นที่โดยตรงอย่างนี้ก็ยังได้ใช่ไหม
ครับเคลื่อนย้ายถอดประกอบ
เช่นคุณไปเชียงรายนี่ก็เอานี้เอายกไปได้ไปอบที่นู่นเลย
ไปอบมะขามป้อม ใช่ครับถอดใช่ครับ
อันนี้ก็เป็นพื้นที่เป็นสิบสิบไร่นะครับที่บ้านไร่สมุนไพรแห่งนี้
นี่ ครับ ทั้งหมด 14 ไร่ครับแบ่งโซน
14 ไร่แบ่งโซน
คาเฟ่ 6 ไร่ พืชสมุนไพรอีก
อันนี้คือเตาอบมีทั้งหมดกี่เครื่องครับเตาอบ
8ไร่ 14 เครื่องครับ
14 เครื่องโอ้ไม่ธรรมดา
อันนี้คือ ไปดูชิ้นส่วนการถอดประกอบไว้ครับ
เอาตรงนี้ก่อนได้ไหมผมอยากเห็นโกดังเนี้ยว่าทำอะไร
โอ้ครับ
ในโกดังเนี้ย
ครับ
เมื่อกี้โกดังนั้นก็ใหญ่แล้วนะครับมาดูอีกโกดังหนึ่งเมื่อกี้เป็นโกดังของ อะไรนะ
ทางออฟฟิศ
ทางออฟฟิศข้างๆออฟฟิศนี่คือโกดังนี่โอ้โหดูครับ
อันนี้ตรงนี้ เยอะหมดครับนี่
จนล้นขึ้นถึงหลังคาโกดังเลยนะครับนี่
โกดังนี้ก็จะมีมะขามป้อมอยู่5 ตันกว่า
มะขามป้อม5 ตันกว่าตันหนึ่งโอ้ไม่ราคาก็ไม่ใช่น้อยๆ
ครับ มะระขี้นกอีกประมาณ ตัน 3ตอนนี้
โอ้
อันนี้ก็25 ตันฟ้าทลายโจร
ครับ
จะระบายส่งวันที่18 28 มิถุนายนนี้ครับ
ก็เห็นว่าปัญหามันก็คือระบบราชการนี่ส่งไปกว่าจะเบิกเงินออกมาได้ใช่ไหม
ก็ นับไปเลยครับ90 วันเป็นอย่างต่ำ
<laughs> ก็นี่ก็
ไม่ใช่เป็นอย่างไวนะเป็นอย่างไว
อันนี้คือปัญหาใหญ่ของธุรกิจใช่ไหม
แน่นอนครับ
คือแทนที่ส่งสินค้าปั๊บรถรับเงินมาปั๊บอันนี้ต้องรอบิลรอด้วยอย่างนี้ใช่ไหมนี่คือปัญหาในการทำธุรกิจ
มันไม่ใช่ใช่ครับ คือเราต้องเอาเงินสดไปซื้อกับลูกไร่
กับลูกกับชาวบ้าน
กับชาวบ้านเกษตรกรลูกเครือข่ายเรานั่นแหละครับทำ
อืม ครับ
MOU ทำสัญญาซื้อขายร่วมกันครับปีหนึ่งคุณรับไปได้เท่าไหร่เราต้องหาเงินสดสำรองเงินสดไปจ่าย
เออ เออเออ
เกษตรกร
โอ้เยี่ยม
ครับแต่ตัวเราเนี่ยครับต้อง
อย่างนี้คุณก็ ผมชื่นชมคุณอย่างนะว่าคุณเหมือนแบบสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชาวบ้านขึ้นไปอีก
ครับ แน่นอนครับชาวบ้านมีรายได้ร่วมกัน
แล้ว ผมยังคือผมไม่อาจใช้คำว่าตำหนินะผมอยากให้ชาวบ้านแถบอำเภอนาดูนเนี่ย ทำไมต้องมารอทำนาหนึ่งไร่ต่อเอ้ยทำนาปีละครั้งอ่ะ
ครับ
ทั้งที่พื้นที่เยอะแยะสามารถทำอะแดปมาทำพวกนี้ได้เนาะเสียดาย
ปัญหาของเขาเนี่ยคือ
เปลี่ยนวิธีคิดไม่ได้เหรอ
เปลี่ยนวิธีคิดไม่ได้
เออ
จะทำงานปีละครั้ง
โอ้เราไม่อย่าไปแตะต้องเขาเลยเนาะ
ครับ
เราก็ทำธุรกิจของเราไป
เรามีเครือข่ายของเรามีอยู่แล้วแต่รอบข้างเราก็มีอยู่แค่อำเภอสองอำเภอคือ
อืม อืม
มหาสารคามมีอยู่สองอำเภอครับ
อำเภออะไรอีก
อำเภอนาเชือกกับอำเภอยางศรีสุราษฎร์
ที่เป็นช่วยเป็นเครือข่ายของเราเนาะ
ที่ปลูกเป็นเครือข่ายของเรา ใช่ครับเครือข่ายปลูก คือเรามาแปรรูปรับซื้อเสร็จเราก็มาแปรรูป
แต่ณวันนี้ที่ผมเห็นแล้วผมชื่นชมมากๆคือ
ครับ
ออเดอร์ที่แบบ ใหญ่มากอ่ะ
ครับ
ใหญ่มากแล้วก็มูลค่าก็ถือว่า อ่ะก็ถือว่าหลักเจ็ด
ก็ 2 ปี20ขึ้นไปครับ
เนี่ย
20กว่า
ก็ไม่อยากบอกนะเพราะว่าเราก็ยังเป็น ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจแบบร่ำรวยเนาะยังหมุนยังผัน
ครับ เรายังเป็นเกษตรกรอยู่ครับ
ยังเป็นเกษตรกรไม่ใช่นักธุรกิจใหญ่
ไม่ใช่นักธุรกิจใหญ่ครับเราครับ
แต่ไม่แน่นะเสี่ยตีอาจจะเป็น โอ้โหอาจจะไม่รู้อะอนาคตเพราะว่าทำมาร่วม20 กว่าปีนี่ถ้าเป็นนักมวยก็เป็นแชมป์รู้กี่เส้นแล้ว
เราไม่อยากเป็นเสี่ยหรอกเราอยากเป็นคนมีตังค์อ่ะ
<laughs> เพราะงั้นก็ท้ายคลิปนี้ก็อยากให้กิจการของเสี่ยตีเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ ที่สำคัญที่ผมชอบเพื่อนคนนี้คือเขาเป็นคนมีน้ำใจครับให้สังคมให้โอกาสให้ หลายๆสิ่งหลายอย่างกับ ทั้งวัยรุ่นเยาวชนโดยเฉพาะไอ้เฮิร์บคาเฟ่ก็เป็นแหล่งต้อนรับรับรองแขกผู้มีเกียรติ
ต้อนรับเพื่อนพ้องน้องพี่ เป็น
และเร็วๆนี้เห็นว่าจะตั้งช็อปอภัยภูเบศรขึ้นที่นี่
ใช่ครับช็อปเสร็จเรียบร้อยเหลือแต่
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าไอ้ช็อปอภัยภูเบศรแกจะทำอะไรบ้าง
ก็ช็อปอภัยภูเบศรนอกจากช็อปเอาช็อปอภัยภูเบศรก็จะมีผลิตภัณฑ์ทุกตัวทุกชนิดของอภัยภูเบศร
มาอยู่ในช็อปนี้
ใช่มีกัญชาบางตัวบางส่วนพวกสมุนไพรที่เราส่งเป็นผลิตภัณฑ์ก็เอามาไว้ที่นี่ทั้งหมด
ใคร
เสร็จแล้วก็จะเป็นของคนในชุมชนอีกครับพวกมีอะไรจะทำเช่นผ้าไหมเช่น เครื่องจักสานผลิตภัณฑ์ชุมชนเอามาลงมาที่นี่ด้วย
อะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนก็มารวมอยู่ในนี้เพื่อเป็นแหล่งช้อปปิ้ง
ครับ ใช่ครับ
ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านรวมทั้งผลิตภัณฑ์อภัยภูเบศรทุกชนิด
ครับ ครับ ครับเสร็จแล้วก็จะมีตลาดนัด
สบู่ยาสีฟันทั้งหมดเลยพวกนี้เหรอ
ก็จะมีตลาดนัดด้วยช่วงเย็น
โอ้โหกิจโครงการคิดใหญ่โตนะเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ย
ครับ วันเสาร์อาทิตย์ครับ ไม่เหนื่อยครับสนุกกับงานครับ
โอเค
เหนื่อยอย่างเดียวครับการรอคอย
<laughs> เอาเข้าใจครับ
ครับการรอคอย
ถ้างั้นก็ขอจบคลิปกับการรีวิวบ้านไร่สมุนไพรและก็เฮิร์บคาเฟ่ไว้เท่านี้นะครับขอบคุณคุณประยงตะเลมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบคุณครับ ครับ